สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับเห็นหน้าค่าตากันหน่อยนึงเนื่องด้วยช่วงนี้อากาศร้อนแอร์ทำงานหนักมีคำถามเข้ามาเยอะมากจากทางบ้านว่าอยากจะติดระบบโซลาร์เซลล์มีระบบไหนบ้างที่แนะนำแล้วระบบไหนที่มันไม่ต้องลงทุนเยอะคลิปนี้ไม่ต้องห่วงไม่ได้มาขายของนะครับจะไม่ขายของนะคลิปนี้เพราะฉะนั้นดูได้เลยไม่มีสปอนเซอร์อัดเองนะครับและก็ไม่ได้เกี่ยวกับระบบด้านหลังระบบด้านหลังเป็นระบบตัวอย่างนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะมาเชียร์ติดระบบอะไรเยอะแยะมากมายสักขนาดนี้มันลงทุนเยอะสำหรับระบบที่จะมาแนะนำก็คือมีสองระบบนะครับหนึ่งก็คือ Hybrid Off Grid ระบบ High Volt สองก็คือระบบ On Grid นะครับในส่วนเรื่องการขออนุญาตผมขอพักเบรกไว้ก่อนนะครับแยกไว้ก่อนเป็นส่วนหนึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เอาเนื้อหาสาระการเลือกระบบใช้งานซะก่อนว่าเราจะเลือกระบบไหนระหว่างสองอย่างนี้ Hybrid High Volt นะครับกับ Inverter ระบบ On Grid เราจะเลือกแบบไหนดีเอาเริ่มที่ระบบแรกก่อนนะครับระบบแรกก็คือเป็นระบบ Hybrid High Volt เครื่องฟ้าขาวต่างๆ เอหนง เอเนิน หกจุดสอง เค สิบจุดสอง เค อะไรพวกนั้นอันนั้นจะจัดอยู่ในตระกูล Hybrid High Volt ก็คือสามารถต่อพลังงานจากแผงเข้าแล้วก็ต่อการไฟฟ้าเข้าเครื่องไม่ต้องมีแบตเตอรี่นะครับสามารถผลิตไฟออกมาเป็นไฟฟ้าต่อเข้าระบบไฟบ้านให้เราได้เหมือน Inverter ระบบอื่นๆเลยเพียงแค่ว่าระบบนี้ก็จะช่วยประหยัดไฟเฉพาะช่วงกลางวันนะครับและก็ยังจะมีข้อควรระวังอีกอยู่เดี๋ยวค่อยๆพูดไปนะครับระบบนี้ต่อแผงเข้าแล้วก็ต่อการไฟฟ้าเข้าเครื่องมีแค่แผงกับตัวเครื่องใช้งานได้เลยไม่ต้องมีแบตเตอรี่ระบบจะทำงานโดยการดึงพลังงานจากแผงมาผสมกับการไฟฟ้า output นะครับจุดต่อ output เราก็ต่อออกไปใช้งานก็แค่นั้นเองนะครับซึ่งระบบนี้อย่างที่รู้กันเราต่อจุดใช้งานออกจาก Inverter ตัวเดียวเพราะฉะนั้นแล้วโหลดทั้งบ้านนะครับ โหลดทั้งบ้านไม่ว่าเราจะใช้อะไรเราก็ต้องใช้ผ่านตัว Inverter เพราะฉะนั้นแล้วตัว Inverter ก็ต้องรองรับกำลังวัตต์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งบ้านเราด้วยนั่นเองนะครับพูดง่ายๆว่ามันต้องคำนวณด้วยว่าเราใช้โหลดอะไรบ้างนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้ามีอะไรบ้างแอร์กี่ตัวทีวีพัดลมตู้เย็นเราใช้อะไรบ้างมันผ่าน Inverter ทั้งหมดเพราะฉะนั้นแล้ว Inverter ก็ต้องรองรับโหลดโหลดก็ต้องไม่เกิน Inverter เพราะฉะนั้นระบบนี้ต้องคำนวณเรื่องโหลดให้ดีไม่ให้เกินตัว Inverter รับได้นะครับแถมยังอีกปัญหาหนึ่งของระบบไฮบริดการที่ใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มาผสมกับไฟจากการไฟฟ้ามันไม่ได้ใช้จากโซลาร์เซลล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางกรณีบางช่วงในตอนที่ผสมไฟมันจะมีการดึงการไฟฟ้ามาด้วยตลอดนะครับมันเป็นกระบวนการการทำงานของมันมันจะไม่ได้เป็นศูนย์วัตต์ตลอดนะฝั่ง Input บางทีถ้าพลังงานจากแผงแบบเหลือๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับแทนที่จะดึงจากแผง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันกลับ มีการดึงจากการไฟฟ้ามาด้วยส่วนหนึ่งอาจจะมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับคุณภาพของ Inverter ตัวนั้นๆผมยังไม่ได้ลองทุกเครื่อง แต่ทุกเครื่องที่ลองมาก็มีการดึงไฟจากการไฟฟ้าด้วย ยี่สิบ วัตต์ ห้าสิบ วัตต์ บางทีเป็นร้อยวัตต์ก็มีถึงแม้จะใช้โหมดผสมไฟแล้วแผงมีมาเยอะก็ตามนะครับอันนี้คืออ่าระบบแรกนะครับก็ต้องรู้ไว้ด้วยสำหรับใครที่จะติดตั้งระบบนี้นะครับส่วนข้อดีของระบบนี้นะครับ Inverter มีให้เลือกเยอะพอสมควรและก็ราคาไม่ได้แพงมากอ่ะก็มีตั้งแต่ราคาไม่ถึงหมื่นหมื่นต้นๆหมื่นกลางๆหรือ สองหมื่น ปลายๆ สามหมื่น ก็มีมีให้เลือกเยอะมากนะครับแล้วแต่ว่าเราจะเลือกขนาดกำลังวัตต์เท่าไหร่แล้วก็คุณภาพยังไงนะครับและข้อดีอีกอย่างหนึ่งของระบบนี้ก็คือเมื่อสมมุติเราติดตั้งไปสักพักแล้วระยะใหญ่ๆแล้วเราอยากประหยัดในตอนกลางคืนด้วยนะครับพลังงานเหลือจากแผงเยอะไม่รู้จะเอาไปไหนเราสามารถต่อ Battery เข้าได้ทีหลังนะครับตอนแรกเราติดตั้งไปยังไม่มีแบตนะแต่เผอิญว่าอ่าประหยัดค่าไฟได้มีงบเพียงพอซื้อ Battery เราสามารถซื้อ Battery มาติดตั้งทีหลังได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อระบบมี Battery แล้วก็จะสามารถทำงานต่อในช่วงกลางคืนได้ด้วยเช่นเกิดว่าอยู่ดีๆมีไฟดับอย่างเงี้ยมันก็จะดึงพลังงานจาก Battery ส่วนนี้แหละมาจ่ายให้เรานะครับระบบนี้มันจะถ้าเรามี Battery ด้วยไฟดับระบบเรามันจะไม่ดับด้วยนะครับสำหรับระบบที่เป็น hybrid high volt กับตอนกลางวันก็เหมือนกันถ้าสมมุติว่าการไฟฟ้าไฟดับแต่พลังงานที่มาจากแผงเนี่ยยังเพียงพออยู่ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ยังทำงานต่อไปได้โดยที่ระบบทั้งหมดไม่ดับนะครับมันจะดึงพลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์ตรงๆเลยมาแปลงเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ให้เราได้ใช้งานโดยที่ไฟเราไม่ดับนะครับย้ำอีกทีก็ต้องบอกว่าถ้าแผงพอนะครับถ้าแผงจ่ายโหลดเพียงพอนะอ่าถ้าแผงไม่พอระบบก็ตัดเหมือนกันนะครับไม่พอในที่นี้หมายความว่าไม่พอจ่ายโหลดณขณะนั้นเช่นอ่าแอร์ run อยู่ สามถึงสี่ พันวัตต์อย่างเงี้ยแต่แผงผลิตได้แค่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์อย่างเงี้ยระบบจะตัดเพราะว่าพลังงานที่ได้จากแผงไม่เพียงพอแต่กลับกันถ้าโหลด run อยู่แค่พันวัตต์แต่แผงผลิตได้ สามถึงสี่ พันวัตต์อย่างเงี้ยระบบจะไม่ตัดมันจะ run ต่อได้นะครับสามารถ feed พลังงานจากแผงตรงๆมาจ่ายโหลดได้นั่นเองนะครับอันนี้คือข้อดีพอสมควรสำหรับระบบแรกนะครับอาจจะมีคำถามว่าเราต่อแผงอย่างเดียวได้ไหม Inverter ระบบ hybrid high volt ไม่ต่อการไฟฟ้าเข้าได้ไหมต้องตอบว่าต่อได้แต่มันจะไม่เสถียรมันจะทำงานได้แต่มันจะมีปัญหาตอนที่ว่าถ้าเกิดว่ามีเมฆมาบังแผงนะครับมีเมฆมาบังแผงปุ๊บพลังงานที่ผลิตได้จากแผงมันจะน้อยลงพอพลังงานที่ผลิตได้จากแผงมันน้อยลงปุ๊บมันไม่เพียงพอต่อการจ่ายโหลด ระบบจะล่ม Inverter จะตัดอาจจะตัด error หรืออาจจะ shutdown เครื่องไปเลย ระบบจะไม่เสถียรถ้ามีการต่อแค่แผงเข้าอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครใช้ Inverter Hybrid นะครับ แนะนำต่อ สอง แหล่งจ่ายขึ้นไป ไม่แนะนำต่อแหล่งจ่ายเดียว อาจจะเป็นแผงกับการไฟฟ้า หรือแผงกับ Battery ต้องมีสอง Input นะครับ ไม่ใช่ต่อแค่แผงอย่างเดียว มันไม่เสถียรไม่แนะนำนะ โอเคนะครับ จบกันไปสำหรับระบบแรกนะครับ แค่ระบบแรกเนี่ยก็นานพอสมควร ผมพูดแบบไม่มีสคริปต์นะ เพราะฉะนั้นกลับไปกลับมานะครับ ย้อนไปย้อนมาต้องขออภัยจริงๆ ไม่อยากตัดต่อไม่มีสคริปต์เลยนะครับ ระบบต่อมาระบบที่สองก็คือระบบ on grid นะครับ ระบบ on grid เป็นระบบที่ติดตั้งง่ายที่สุดแล้ว มีแผงกับ Inverter เหมือนกัน เหมือนระบบแรกเลย แต่ระบบ on grid จะทำงานคู่ขนานกับการไฟฟ้า จะต้องมีการไฟฟ้าเท่านั้นถึงจะทำงานได้ ถ้าไฟดับมันดับด้วยนะครับอ่าอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียนะ ถ้าไฟดับ Inverter on grid ไม่สามารถทำงานได้ แต่ข้อดีมันมีอยู่ตรงที่ว่า Inverter ระบบ on grid เราไม่ต้องคำนวณเรื่องโหลดนะครับ โหลดเราภายในบ้านเนี่ยใช้งานเยอะแค่ไหนก็ไม่เกี่ยวใช้ไปเลย Inverter สามพัน วัตต์ มันก็จะผลิตแค่ สามพัน วัตต์ Inverter ห้าพัน วัตต์ มันก็จะผลิตแค่ ห้าพัน วัตต์ หรือตามที่แผงจ่ายเข้ามาได้ ผลิตสูงสุดตามที่แผงจ่ายเข้ามาได้ ที่เหลือดึงจากการไฟฟ้าไม่ต้องคำนวณเรื่องโหลด ก็จะเหมาะกับคนที่บ้านหลังใหญ่ๆ หลังโตๆ มีแอร์อาจจะเป็นแอร์ fixed speed แอร์ สองหมื่นสี่พัน อย่างเงี้ย แอร์ หมื่นแปดพัน อย่างเงี้ย แอร์หลายๆตัวห้องหลายๆห้อง ลงระบบ off grid hybrid ไม่ไหว เนื่องด้วยว่ามันจะ Inverter จะต้องรับภาระเต็มๆเลยเรื่องโหลด เราก็แนะนำให้ลงระบบ on grid ระบบ on grid ไม่ต้องคำนวณเรื่องโหลดอย่างที่บอกนะครับ แล้วทีนี้มันทำงานยังไงระบบ on grid นะครับ ระบบ on grid มันขนานเข้ากับการไฟฟ้านะครับ ขนานเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ เราจะต่อแผงเข้า Inverter on grid จากนั้น Inverter on grid ก็จะมา jump เข้า main consumer นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะนะครับ อาจจะไม่เหมือนกัน เราจะเอา Inverter on grid มาเกาะเข้ากับ consumer บ้านเรานะครับ main หลักเลยตั้งแต่การไฟฟ้าหม้อมิเตอร์การไฟฟ้าเข้ามา main breaker ลูกแรก ออกจาก main breaker ลูกแรกนะครับ tap ลูกเบรกเกอร์ย่อยสักสักหนึ่งตัวสักตัวหนึ่ง แล้วก็เอาไปต่อเข้าฝั่ง grid ของ Inverter on grid จากนั้นก็จะมีอีกหนึ่งอย่างที่ต้องติดตั้งก็คือระบบ ซี ที กันย้อน จะทำหน้าที่กันพลังงานส่วนเกินที่ผลิตได้จากแผงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเป็นขั้นตอนถัดไปนะครับ พลังงานส่วนเกินที่ผลิตได้จากแผงที่เหลือจากการจ่ายโหลด ถ้าเราไม่มี ซี ที กันย้อน มันจะย้อนออกสู่สายส่งนะครับ มันจะทำให้ถ้าใครใช้มิเตอร์รุ่นเก่าอยู่ มิเตอร์จานหมุนนะครับ มิเตอร์มันจะหมุนทวนเข็มนะ มิเตอร์จะหมุนย้อนนั่นเองนะครับ อันนี้แหละเขาเรียกว่าระบบกันย้อนเราต้องติด ซี ที ด้วยนะครับ หลายคนเข้าใจว่า Inverter on grid เราพอมันย้อนออกไปมันจะไปทำอันตรายต่ออพนักงานการไฟฟ้าซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับขอไปอธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะ Inverter on grid ถ้าไม่มีการไฟฟ้ามาก่อน Inverter on grid จะ shutdown ทันทีมันจะ error ทันทีไม่สามารถทำงานได้เพราะฉะนั้นนะครับคำตอบอยู่ในคำถามว่า ถ้าไม่มีการไฟฟ้ามามันทำงานไม่ได้พอมันทำงานไม่ได้มันย้อนออกไม่ได้อยู่แล้วอันนี้เป็นการตอบคำถามสั้นๆมันย้อนออกไปทำอันตรายใครไม่ได้อยู่แล้วนะครับโอเคมาสู่เนื้อหาของเราต่อหลักการทำงานของ Inverter on Grid จะดึงพลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาที่เครื่องจากนั้นจะเช็คแล้วก็ sync รูปคลื่นต่างๆแล้วก็จ่ายดันสวนช่องที่มันเข้านั่นแหละอะตัวอย่างอยู่ตรงนี้พอดีคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยต้องขออภัยนะครับเป็นความรู้นะ Inverter on Grid จะเป็นแบบนี้นะครับมีแค่จุดต่อแผงเข้าแล้วก็จุดต่อ grid grid ก็คือมาจากการไฟฟ้า การไฟฟ้าเข้าตรงนี้แล้วก็ออกตรงนี้ด้วยมันจะดันย้อนกระแสนะครับกระแสสวนออกทางเดียวกันกับทางที่มันเข้านี่แหละนะครับนะขออนุญาตวางมันหนักนะ โอเคนะครับมันจะจ่ายกระแสย้อนออกทางเดิมนะครับและกระแสที่ย้อนออกทาง on grid นี่แหละมันก็จะไปควบรวมเข้าสู่กระแสไฟหลักของเราที่เดิมทีเราใช้จากการไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราจ้ำเข้า main breaker ลูกหลักนะครับกระแสที่ดันย้อนออกมาเนี่ยมันก็จะไหลไปทุกจุดเลยภายในบ้านเราไม่ว่าเราจะเสียบ เต้ารับจุดไหนเสียบแอร์จุดไหนเสียบกาน้ำร้อนจุดไหนเสียบพัดลมทีวีตู้เย็นจุดไหนก็แล้วแต่นะครับระบบ on grid จะช่วยทั้งหมดภายในบ้านเลยขออย่างเดียวต้องเสียบหลัง ซี ที กันย้อนนะครับถ้าเราไปเสียบก่อน ซี ที กันย้อนเนี่ยซึ่งสมมุติว่า ซี ที กันไว้ตรงนี้เราไปเสียบตรงเนี้ยนะครับไอ้จุดเนี้ยมันจะไม่มีผลนะ Inverter on grid จะไม่ได้ช่วยเพราะฉะนั้นแล้ว ซี ที อยู่ตรงนี้เราต้องอ่าต่อไฟจากส่วนฝั่งนี้ไปใช้งานนะครับหวังว่าคงมองภาพออกนะ Inverter on grid ก็จะดึงพลังงานที่ได้มาจากแผงมาร่วมกันแชร์กับระบบโซลาร์เซลล์เช่นนะครับเราใช้ไฟเท่าไหร่ในบ้าน เราใช้ไฟพันวัตต์แล้วกัน Inverter on grid ช่วยแล้วห้าร้อยที่เหลือห้าร้อยก็ดึงจากการไฟฟ้าก็แค่นั้นเองนะครับประหยัดได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับแผงแล้วทีเนี้ยแผงช่วยมาเยอะมันก็ยิ่งประหยัดเยอะไฟในบ้านกิน หนึ่งพัน วัตต์ถ้าแผงช่วยมาเลย หนึ่งพัน วัตต์การไฟฟ้าก็ไม่หมุนเลยมิเตอร์ก็ไม่หมุนเราก็ไม่เสียค่าค่าไฟเลยสักบาทในช่วงที่อินเวอร์เตอร์ช่วยได้แต่อินเวอร์เตอร์ระบบ on grid เนี่ย มันก็จะช่วยเราเฉพาะในตอนที่มีแดดหรือในตอนกลางวันเท่านั้นเมฆมาบังเอยหรือตกกลางคืนเนี่ยแผงผลิตไฟไม่ได้ Inverter on grid ก็จะเหมือนเฟอร์นิเจอร์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวหนึ่งเท่านั้นเองที่แขวนผนังเราอยู่ไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะครับในตอนไฟดับเราก็ดับด้วยไม่ได้ช่วยอะไรเลยถึงแม้ไฟดับกลางวันก็ตาม มีไฟมาจากแผงเยอะนะครับแดดจัดๆเลยแดดจ้าๆเลยแต่การไฟฟ้าไฟดับปุ๊บ Inverter on grid เราดับด้วยมันจะไม่ทำงานต่อนะครับเนื่องด้วยมันต้อง มีการ sync ขนานเข้ากับการไฟฟ้าเมื่อการไฟฟ้าไม่มาระบบเรามันก็ดับด้วยนะครับข้อดีของระบบ on grid คือไม่ต้องคำนวณเรื่องโหลดนะครับโหลดใช้งานเท่าไหร่ก็ได้เกินตัว on grid ก็ได้มันไม่พังเพราะที่เหลือมันก็ดึงการไฟฟ้านั่นเองนะครับอันนี้คือข้อดีของ on grid ส่วนข้อเสียก็คือถ้าไฟดับมันไม่ทำงานมันดับด้วยนะครับอ่าโอเคก็คงจะครบถ้วนกระบวนความนะครับขาดตกบกพร่องตรงไหนยังไงต้องขออภัยไว้ด้วยนะที่นี้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้มีการเขียนสคริปต์อัดกันสดๆเลยทีนี้มาเสริมต่อท้ายนิดนึงในส่วนของกฎระเบียบของการไฟฟ้าที่ต้องขออนุญาตนะครับซึ่งเป็นณปัจจุบันนะยังเป็นอะไรที่ยุ่งยากพอสมควรนะครับยุ่งยากมากด้วยนะต้องมีการให้วิศวกรมาตรวจสอบระบบเราต้องเขียน Single Line Diagram เพื่อที่จะขออนุญาตให้ระบบเราผ่านหลายๆคนก็เลยตัดปัญหานะครับในเมื่อมันใช้ยากก็ไม่ต้องใช้เลยก็ไปใช้ระบบที่มีแบตระบบ off grid ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องขออนุญาตอันนั้นก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่อยากจะแนะนำนะครับ สำหรับใครที่เจอปัญหาค่าไฟแพงนะครับช่วงนี้แอร์ทำงานหนักอย่างที่บอกเราอยากจะติดระบบโซลาร์เซลล์เป็นห่วงเรื่องการขออนุญาตแนะนำจ้างช่างที่เป็นทีมงานมืออาชีพจ้างช่างสำเร็จรูปไปเลยนะครับค่าติดตั้งบวกค่าอุปกรณ์อาจจะแพงนิดนึงแต่โดยส่วนมากช่างมืออาชีพเขาจะควบรวมเรื่องของการขออนุญาตไว้ด้วยนะครับการขออนุญาตขนานกับการไฟฟ้าเขาจะทำให้เราเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเราไม่ต้องไปทำเองนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะติดระบบ on grid แล้วไม่อยากยุ่งยากจ้างช่างสำเร็จรูปไปเลยหรืออาจจะติดตั้งไปก่อนนะครับอันนี้อันนี้ไม่ได้ชวนทำผิดกฎหมายนะมันไม่ใช่เป็นกฎหมายมันเป็นกฎระเบียบของการไฟฟ้าติดตั้งระบบให้ถูกต้องติด ซี ที ให้ถูกต้องไฟผลิตมาไม่ย้อนไม่ย้อนออกการไฟฟ้านะครับการไฟฟ้าก็จะยังจดค่าไฟมิเตอร์เหมือนเดิมมิเตอร์ไม่หมุนย้อนเขาก็ไม่ได้มายุ่งกับเราหรอกในอนาคตถ้าเกิดว่าเราจำเป็นต้องไปเดินเรื่องขออนุญาตนะครับมันถึงจะไม่มีปัญหา Inverter ที่ผ่าน list การไฟฟ้าทุกวันนี้มีเยอะแล้วแทบจะทุกตัวในตลาดผ่าน list การไฟฟ้าหมดเท่าที่ผมรู้จักนะเช่นตระกูลหัวเว่ยคงไม่ต้องพูดถึงผ่านอยู่แล้วนะครับแล้วก็มี INVT Sofa ที เอ็ม ดี เอ พวกนี้นะครับพวกนี้ผ่าน list การไฟฟ้าแทบจะหมดอยู่แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปเช็ค list ด้วยว่า Inverter on grid นะครับ on grid นะที่เราจะซื้อตัวนั้นมี list ของการไฟฟ้าผ่านหรือยังนะครับต้องไปเช็คด้วยอาจจะติดตั้งไปก่อนนะครับยังไม่ต้องขออนุญาตขนานแต่ในเมื่อถ้ากฎระเบียบมันบังคับแล้วในเมื่อเราจะไปขอขนานทีหลังก็ให้มันขอได้เราก็ต้องเลือก Inverter ให้ดีซะก่อนนะครับอย่างที่บอกคลิปนี้ไม่ได้มาขายของนะครับนะผมไม่มี Inverter on grid ขายแต่ถ้าจะถามมาก็มีแนะนำให้อยู่นะครับ ซื้อผ่านลิงก์ผมก็ได้นะครับอาจจะมีค่าคอมเล็กน้อยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปอธิบายอะไรแบบนี้นะครับถ้าใครอยากจะซื้อผ่านลิงก์ผมก็ยินดีเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปย้ำอีกทีไม่ต้องซื้อก็ได้ไม่ต้องซื้อผ่านลิงก์ผมก็ได้แต่ถ้าซื้อเพื่อเป็นค่าขนมเล็กน้อยให้ผมก็จะดีมากนะครับอ่า ยังเหลือจุดไหนอีกไหมก็คงจะครบถ้วนกระบวนกระบวนความยังไงต้องขออภัยถ้าอธิบายยืดเยื้อนะครับคงจะมีเนื้อบ้างแหละนะครับไม่ใช่มีแค่น้ำนะ ไม่มีสคริปต์ด้วยนะสำหรับใครที่สงสัยจุดไหนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้หากใครเห็นว่าเนื้อหาในคลิปดีมีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดให้กันด้วยสำหรับใครที่รับชมทางช่อง YouTube อยากจะสนับสนุนเลี้ยงกาแฟเราสามารถกดหัวใจ Super Thanks ให้เราได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ